เคผมไปเจอเพื่อนร่วมทางคนใหม่ แล้วผมไปเจอเพื่อนร่วมทางคนใหม่ เพื่อนร่วมทาง คลิปไหนวะ
มากจุด
ผมไปเจอเพื่อนร่วมทางคนใหม่แต่ผมขอหาคลิปนั้นก่อน มันหาไม่เจอเนี่ย นี่ไง ผมไปเจอเพื่อนร่วมทางคนใหม่ แล้วขอให้เขา ก็จริงมัน6คนว่าฉันไปติดตามมันเนี่ย เพื่อนร่วมทางคนใหม่เนี่ย หนึ่ง หนึ่งอย่างนั้นเหรอ โอเค เพื่อนร่วมทางคนใหม่ของผม เพื่อนร่วมทางคนใหม่ของผมนี่
เลยลืมทางออก ไม่อยากจะบอกเธอทำหัวใจของผมละลาย